วัสดีครับ ผมช่างบาสไฟซิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว เอ่อ Toyota Revo นะครับ ติดตั้ง Bi-LED Laser นะครับ แล้วก็ไฟ Daylight ของแถมก็คือไฟวงแหวนกับไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ลูกค้าจองคิวไว้ล่วงหน้า เอ่อ สว่างแค่ไหนเดี๋ยวจะพาขับดูนะครับมา สตาร์ทรถเลย Daylight ลูกค้าก็เลือกเป็น Daylight Flash นะครับ ก็คือสตาร์ทรถมันก็จะเป็นสีขาวนะครับ อ่าเปิดไฟเลี้ยว นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้ม ปิดไฟหน้าก่อน ปิดไฟเลี้ยวด้วย นะครับ วงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลนะครับ ของแท้ต้องโลโก้สีทองนะครับ เห็นมาชัดไหมครับ โลโก้สีทองนะครับ ของแท้ ก็สวยๆครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคัทออฟไฟหน้าอีกทีตอนนี้ ไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ปรับมอเตอร์หน่อย นี่ครับ มีมอเตอร์ปรับระดับในตัวนะครับ โอเค ไฟสูงอีกที ไฟต่ำ ไฟสูงก็จะเป็นจุดสปอตเลเซอร์นะครับ ลูกค้าทิ้งรถไว้ให้ทำนะครับ ลูกค้าไปตกปลา เดี๋ยวเราจะไปลองขับรีวิวดูนะครับ ว่าแสงเป็นยังไงนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ความสว่างได้ประมาณไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าจองโปรโมชั่นผมไว้นะครับ ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ โอเค ผ่านฟิล์มในรถนะครับ ขับสบาย มีมอเตอร์ปรับระดับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวจะไปลองปรับเล่นกันดูนะครับ นี่ก็รอส่งมอบครับ ลูกค้าทิ้งรถไว้ วันนี้รถเยอะมาก คันนี้ก็เลยจะเสร็จดึกนิดนึง ระดับนี้กำลังดีแล้วเนาะ แปดสิบเซน คือลูกค้าเขาคุยง่ายนะครับ มาถึงร้านเขาก็ดูตัวอย่างไฟแล้วเขาก็เลือกเลยว่าเอาอันไหนอันไหน เขาจะไม่แบบ เอ่อ ถาม นู่นนี่นั่นเปรียบเทียบกับที่อื่นอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ อย่างนั้นได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วผมแถมตัดหมอกฟรีเลยนะครับ มูลค่า พันห้าร้อย บาท คือลูกค้าที่คุยกับผมง่ายๆ ผมก็ง่ายๆนะครับ เงินพันสองพันผมลดให้ได้ แต่ลูกค้าประเภทแบบรู้เยอะเก่งกว่าช่างหรือแบบ ช่างต่อนะ สักบาทเดียวผมก็ไม่ลดเลยบอกตรง อันนี้ลูกค้าคุยกับผมง่ายมาก ผมก็เลยแถมเต็มระบบนะครับ ไฟหรี่ ไฟตัดหมอก อ่ะเดี๋ยวลองเปิดตัดหมอกหน่อย โอเค ปิดไฟหน้าได้ปะจะเอาเหลือแค่ตัดหมอกอ่ะ อ่าเนี่ยคือเปิดตัดหมอกนะครับ เปิดไฟหน้าเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูไฟกันนะครับ อันนี้ชื่อรุ่น Bi-LED Raptor นะครับ ของแท้นะครับ มีสกรีนเลเซอร์ที่ตัวเลนส์นะครับ รับประกันสินค้า สาม ปี มีปัญหาเข้ามาเปลี่ยนฟรีได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา แต่ที่ขายมายังไม่เคยเจอปัญหาสักตัวเดียวเลยนะครับ Raptor ขายดีมาก อันดับหนึ่งเลยครับ อ่ะไหลไปเลยก็ได้ เออจอดก่อนลืมถ่ายรูป อ่ะ ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ โชว์นอกรถอีกทีหนึ่ง ไฟสูงหน่อย โอเค ไปตามเลย อ่า อันนี้ผมก็ต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ test มอเตอร์ปรับระดับให้ดู อ่ะ หยุดรถก่อนเลย เดี๋ยวจะเล่นมอเตอร์ละ มอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ชี้ให้ดูหน่อย อ่า นี่นะครับ เป็นมอเตอร์แท้นะครับ ปรับระดับ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับขึ้นสุดลงสุดเลย อันนี้เป็นรถกระบะรีโวนะครับ อันนี้คือเราปรับขึ้นแล้ว ไฟก็จะขึ้นสูงนะครับ อันนี้คือไฟอยู่ในระดับที่สูงไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปรับลงมาให้เป็นระดับที่ขับขี่ปกติ อ่า ขับขี่ปกติเราก็จะใช้ไฟระดับประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเราบรรทุกหนัก ไฟกระดกขึ้นเราก็จะปรับลงสุดเลยได้นะครับ มันก็จะขับขี่พอดี อ่ะ เอาลงเลย อ่า ลงได้เยอะเลยเห็นไหมครับ ลงมาให้สุดเลย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคือไฟอยู่ในระดับที่ต่ำไปนะครับ เราก็จะขับยาก อ่า เอาสู่ระดับปกติเลย คือเนี่ยผมตั้งไว้ให้มันต่ำเยอะๆ เวลาเขาบรรทุกมันจะได้เอาลงได้เยอะนะครับ อ่า ระดับปกติก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่สูงไปกว่านี้ ไม่แยงตาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บาสไฟซิ่งพนัสนิคมครับ